สวัสดีครับพี่น้อง FC ท่านครับตอนนี้พี่โยอยู่ที่โรงเรียนบ้านประดก ชุมชนบ้านประดกสามัคคีนะครับ วันนี้ก็มากับทางเจ้าภาพและพี่เหมียวสวีเดนนะครับเดินทางกลับมาจัดงานวันเกิดให้ยายตู้นะทุกคนใครยังไม่ไปดูคลิปเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์แม่นะ ร้องห่มร้องไห้กันสนุกสนานเลย <laughs> เมื่อเช้าไปชมกันนะอันนี้พี่โยเข้ามาช่วยเจ้าภาพ blocking สถานที่นะแล้วมาดูความพร้อมนะมาช่วยกันเตรียมความพร้อม ก็ประมาณนี้ครับนะทางนี้ทางผู้นำชุมชนก็มาช่วยนะ ตัดหญ้าจัดระเบียบนะครับ สถานที่ต่างๆนะ จะเข้าได้2ทางครับประตู1กับประตู2นะครับ ประตู1ก็ FC ทั่วไปเดินเข้านะครับแล้วก็ ทางนี้ก็จะเป็นประตู2ที่สำหรับศิลปินเข้ามาจะเข้ามาทางนี้นะครับเข้ามาทางนี้ แล้วก็เข้ามาทางนี้ครับนี่ เข้ามาทางนี้เลย แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นเฉพาะทีมงานรถลิเกจอดถึงถนนตรงแดงทางนู้น พี่โย blocking มาให้แล้ว ตรงนี้เข้ามาถอยเรียงก็จอดได้เลยนะเขาน่าจะพออยู่ นะครับส่วนนั้นก็จะให้เป็นมอไซค์หรือรถอื่นนะครับ หรือว่า ทีมงานลิเกท่านอื่นที่ตามมา ส่วนนี้ก็จะเผื่อรถน้องๆทีมงานสามนอเขาจะมาเร็วหน่อยเขาจะสามารถจอดเทียบหลังเวทีได้เลย รวมถึงริมฝั่งด้านนู้นนะครับ อาจจะเป็นรถหกล้อของทีมเครื่องเสียง โดยปกติแล้วจะเป็นอย่างนั้นนะ จะอยู่ฝั่งนู้นเราจะเห็นหน้างานประจำเราจะรู้ หรือว่าฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเข้าไปจอดริมนู้นนะรวมถึงหลังเวทีเนี่ยลิเกจะจอดหมดเลย ก็จะบล็อกไว้แล้วก็ร้านค้าจะส่วนไหนอะไรยังไงรวมถึง เวทีลึกประมาณไหนจะเว้นอะไรกันประมาณไหนรวมแล้วก็ ด้านหน้าเวทีจะตั้งเก้าอี้จะภาพอะไรยังไงนะครับหันหน้าไปทางนู้นเนาะ แล้วก็จะหันหน้าทางนี้พี่โยว่ามันติดเสา หันหน้าทางนู้นแล้วก็ส่วนเจ้าภาพ ก็จะถึงประมาณตรงนี้ตัวบีตัวนี้ ความลึกกับเวทีออกมาของเวทีลิเกออกมาแล้วก็ประมาณนี้แล้วก็จะเว้นแล้วก็โซน อาจจะโซฟาของ เจ้าภาพสักหน่อยหนึ่งนะครับไม่เกินประมาณ10ตัว นะครับเพราะแม่เขาขาไม่ดีแล้วก็จะมีแขกรับเชิญ ถ้าใครมาก็มานั่งกับเจ้าภาพนะครับผู้ใหญ่นะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น โซน FC มาที่ปูเสือย้ำนะครับงานนี้ฟรีนะครับงานนี้ฟรี เพราะว่าที่นี่มีข่าวลือเยอะมากว่าเก็บตังค์คนละ100 200อะไรนู่นว่าไปนะฟรีอย่างเดียวนะ ใครมาเก็บตังค์ตีเลยนะมาบอกพี่โยได้เลยนะ ขายส่งขายเสือขายน้ำพี่โยจะให้อยู่จะบอกเจ้าภาพบอกว่าอยู่นอกหมดนะไม่ต้องมาเดินขายเกะกะคนนะ <laughs> เพราะเขามีร้านค้าอยู่แล้วนะ จะบอกอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่า บางที คนขายดีๆก็มีเยอะนะแต่บางคนชอบมาสร้างความสับสนนะมาอ้างปูเสือขายที่ประมาณนี้มันมีเยอะที่เราเจอมาแต่ละงานนะครับ ได้โดมถ้าไม่พอก็สามารถนั่งตรงนี้ได้นะครับเพราะถนนจะปิดทั้งหมดแล้วก็ตรงนี้จะไม่ให้มีร้านค้าเลยนะครับ FC สามารถยืดออกมาได้ถึงข้างนอกโดมนี้เลยนะครับถ้าฝนไม่ตกนะ รวมถึงด้านข้างด้านต่างๆเนี้ยก็สามารถยืนดูได้หมดนะโซนนี้เราจะไม่มีร้านค้าเลยนะครับ จะสามารถ ดูได้หมดนะอยู่ด้านข้างเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยครับก็คือ เราสามารถมานั่งชิดแล้วก็ดูได้หมดนะครับทั้งซ้ายฝา ส่วนกลางวันนะครับกลางวันก็จะมีจัดงานทำบุญอยู่ในโดม ในอาคารอเนกประสงค์ตรงนู้นนะ เสร็จแล้วก็จะย้ายเก้าอี้บางส่วนนะเจ้าภาพออกมาตั้งตรงนี้แหละ นะครับ ส่วนที่จอดรถ FC นะจัดไว้ให้อยู่ด้านนอกนะครับ ก็จะมีเราเข้ามาจากถนนนะเลี้ยวเข้ามาก่อนถึงนะครับ จะมีเจ้าที่คอยโบกอยู่ว่าให้เขาไปจอดด้านหลังนะครับสำหรับ FC ทั่วไปที่จะมาในงานนะมาจอดด้านหลังไม่ต้องเข้ามาในโรงเรียนนะครับ เพราะว่าที่มันจะเต็ม นะครับ ส่วนคนที่จะมาปูเสื่อปูจองนั่งมาได้นะครับ มาได้วันงานมาได้แต่ขอความกรุณาไม่ปูจองเพื่อขายนะไอเสื่อใหญ่ๆหรือว่าเสื่อที่ไม่มีคนนั่งจริงอ่ะ จะรื้อออกหมดเลยนะครับ ห้ามเด็ดขาดนะ ห้ามเด็ดขาดบอกเลยงานนี้ผม ไม่ใช่แอบอ้างแต่ว่า ช่วยกันเต็มที่นะได้รับดาบอาญสิทธิ์มาแล้วนะอยู่หน้าเวทีเนี่ยเห็นอะไรไม่เหมาะสมต้องหวดก่อนเลย นะครับ เพื่อ งานนี้จัดเพื่อเขาเรียกอะไรนะ งานมุทิตาจิตแต่เดี๋ยวไม่ใช่มุทิตาจิตดิ เขาเรียกอะไรตอบแทนพระคุณคุณแม่นะแม่ตุ๊นะครับขอบคุณตอบแทนพระคุณคุณแม่ตุ๊อายุ70 ปี นะครับ70 ปีก็นั่นแหละ เพื่อให้ท่านได้มีความสุขนะแล้วก็ได้มอบส่งความสุขไปถึง FC ทั่วๆไปด้วยนะครับมารับชมกันเพราะฉะนั้น ก็อย่ามาแอบอ้างหาผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะครับ ตั้งตามแนวทางนู้นเป็นต้นไปนะแล้วก็ทางนู้นก็จะหันมาเข้าเวทีอย่างเดียวจะไม่หันประกบ จะพยายามไม่หันประกบเพื่อว่าให้คนนั่งถอยออกไปได้เยอะๆนะเพื่อคนที่มันเต็ม นะครับเนี่ยตรงนี้ก็สะดวกประตูแรกก็คือ FC หรือทีมงานทั่วไปรถมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะให้เข้ามาจอดทางในนะครับ เพราะรถมันจะเยอะส่วนท่านที่มีรถยนต์ก็จะจอดทางนู้นอย่างที่บอกนั่นแหละนะครับจะมีเจ้าที่คอยโบกอยู่ นะส่วนประตูหลังก็จะเป็นของศิลปินแล้วก็ทีมงาน นะครับจะจอดที่หมดเลยด้านหน้าก็ได้มีร้านสะดวกซื้อสบายนะครับสบายสบาย แต่ถนนหน้าโรงเรียนจะแคบนิดนึงนะถ้าใครมาก่อนเวลาก็เผื่อเวลานิดนึงนะครับ จะแคบนิดนึง แล้วก็ขอความกรุณาเวลามาในโรงเรียนก็ช่วยรักษาความสะอาดด้วยนะทั้งห้องน้ำเดี๋ยวก่อนวันงานก็ทีมงานก็จะมา จัดการเรื่องห้องน้ำอีกทีหนึ่ง ของศิลปินก็จะสะดวกนะมีทั้งตรงอาคารอเนกประสงค์ทางด้านซ้าย นะครับแล้วก็ ห้องน้ำทางนี้ทางด้านขวานะครับ สะดวกอยู่นะครับ นี่ก็กำลังดูเสื้ออยู่ตะกี้พี่โยถ่ายดูต้นคลิปนะเสื้อทีมงาน ครับเสื้อทีมงาน คร่าวๆประมาณนี้ใกล้วันงานจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะจะมาเตรียมงานกันเรื่อยๆแหละ สวัสดีครับวันนี้พี่มีเจอกันแน่นอนเจอเลย นี่ อยู่กันทั้งวันนะวันนั้นนะม่วนซื่นกันทั้งวัน <laughs> แรงมากทุกคน ไม่รู้จะตกกี่วันนะอย่างวันงานเนี่ยให้ตกตกมาก่อนวันงานจะได้โล่งๆนะ
อยากให้อากาศแบบนี้ ถ้าตกให้ตกพรุ่งนี้เลย
ครับผมแล้วก็อันนี้ก็ส่วนวันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งครับวันที่25นะครับก่อนงาน1วัน นะฝนตกเละเทะเลยนะครับไม่รู้ว่าหน้างานจะเป็นไงบ้างแต่หน้างานก็มีโดมนะครับมีโดมเรียบร้อยเนาะอย่างที่เราดูกันไปเมื่อกี้นี้ ในพี่โยก็อยู่รีสอร์ทแห่งหนึ่งออกมาจากนอกเมืองประมาณ10 กิโลนะครับ เดี๋ยววันที่ 26 นะก็จะเข้าไปที่ หน้างานอีกครั้งหนึ่งนะไปดูความพร้อมเช่นพวกห้องน้ำล้างห้องน้ำแล้วก็ ไปดู blocking ร้านค้าต่างๆว่าเป็นไงบ้างนะ เพราะในส่วนของร้านค้าเนี่ยจะไม่เกี่ยวกับเจ้าภาพนะจะเป็นของคนที่เขาทำเครื่องไฟอ่ะ เขาทำเครื่องไฟให้ฟรีนะครับติดไฟประดับทำอะไรให้ฟรีหมดเลย แต่ว่าแลกกับการที่เขาก็เอาไปเก็บร้านค้าเอาอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นนะก็รู้จักกับท่านเจ้าภาพ นะส่วนหน้าเวทีท่านเจ้าภาพก็ มอบหมายให้พี่โยเป็นคนดูแลความเรียบร้อยทุกอย่างประสานกับทีมงานลิเกนะครับกับทีมงานน้องไรอัน ครับก็จะช่วยกันดูเต็มที่นะเหมือนเป็นงานพี่งานน้องเรานะครับก็ฝาก FC ทุกคนด้วยนะว่างานนี้ก็ฟรีอย่างเดียวเลยนะครับไม่เสียเงินนะใครมาแอบอ้างอะไรก็ให้เดินมาบอกพี่โยด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับ อันนี้ก็หากาแฟกินก่อนทุกคนเพราะว่าถ้าไม่กินนี่ทำงานต่อไปได้ <laughs> วันนี้วันที่26นะทั้งวันผมไม่ได้ทำงานเลยนะ ให้แอดมินพัก1วันนะเพราะว่าแอดมินเดินทางมาจากต่างจังหวัดก็เขามากลับบ้านที่โคราชก็มาช่วยงานพี่โย1วัน ก็ให้พักกันหมดเลย นะส่วนเมื่อคืนพี่โยก็ กลับมาก็จากที่ไปดูหน้างานมาก็ นอนดูหนังพักอย่างเดียวครับไม่ลงอะไรเลย เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็คือบ้านเราก็คือทั้งชายแดนก็คือ คนสงครามใช่ไหม สงครามที่เราต้องปกป้องตัวเองดูแลทุกคนก็อยากให้ทุกคนไปตามข่าวตรงนั้นส่วนภาคเหนือทางจังหวัดน่านก็น้ำท่วมเนาะก็ลำบากกันนะครับ ถ้าเรามองมานั่งไลฟ์สดหรืออะไรเงี้ยบางทีทุกคนก็ไม่ได้ มันก็จะดึงความสนใจอะนะศิลปินหลายๆท่านนะก็ ร่วมมือร่วมใจกันหมดนะครับมุ่งให้ทุกคนเนี่ยส่งความช่วยเหลือไปที่ชายแดนนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางช่องทางอะไรต่างๆของ มูลนิธิหรือว่าศิลปินที่อยู่ทางชายแดนเขาช่วยกันนะก็อยากให้ไปช่วยกันตรงนั้นก่อน นะครับพรุ่งนี้เราค่อยมาเริ่มกันนะครับเมื่อสถานการณ์มันอยู่ตัวแล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาเริ่มกัน นะครับ ส่วนในงานนี้เดี๋ยวก็อาจจะมีการเรียกทำบุญ ส่งไปช่วยด้วยนะแต่พี่โยจะเป็นคุยกับเจ้าภาพด้วย นะส่งไปช่วยทาง พี่น้องทางช่องทางที่เรารู้จักนั่นแหละที่อยู่ทางชายแดนนั่นแหละให้เขาจัดการให้นะมันจะสะดวกนะครับไม่ว่าทางไหนก็ได้นะครับ บางทีจุดใหญ่ๆมันมีจุดเล็กๆไม่มีก็พยายามกระจายกันให้ทั่วถึงนะดูแลกันทั่วถึง สงครามแบบนี้ไม่อยากให้ใครเกิดหรอกแต่ว่าเราจำเป็นต้อง ปกป้องตัวเรานะครับ เพราะว่าคนที่เหมือนเรามีข้างบ้านที่มันอันธพาลน่ะถ้าเราไม่กำราบมันไม่อยู่วันหนึ่งมันก็จะย้อนมาหาเราอีกนะครับต้องช่วยๆกัน นะ ใครดีใครไม่ดีก็แยกแยะกันนะพี่น้องแรงงานที่ทำงานก็ส่วนหนึ่งที่เขาไม่รู้ก็อย่าไปอันธพาลใส่กันนะครับอันนี้มันก็น่าเป็นห่วง นะแล้วก็จับตาด้วยเป็นหูเป็นตาเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับใครที่อยู่ชายแดนก็ ใครที่มาสืบความลับนู่นนี่นั่นก็ช่วยกันนะครับเป็นหูเป็นตา นะ โอเคครับวันนี้เดี๋ยวพี่โยหากาแฟกินก่อนแล้วก็จะไปคัดรูปตั้งไว้ลงพรุ่งนี้ให้ทุกคนได้รับชมกันหรือว่าวันนี้ 3 ทุ่มอาจจะมีไลฟ์พูดคุยกันก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะเพราะพรุ่งนี้มีลิเกวันนี้ไม่มีเนาะอาจจะได้พูดคุยกันเพื่อเตรียมงานสื่อสาร ข้อมูลกันสักเล็กน้อยนะเนื่องจากบางคนที่จะมาหน้างานแล้วเขา ไม่รู้ข้อมูลหน้างานนะบางคนก็มีคนแอบอ้างเรื่องเสียตังค์นู่นนี่นั่นนะพี่โยก็จะเป็นช่วยหนึ่งส่วนหนึ่งเป็นกระบอกเสียงเพื่อสื่อสารให้ทุกคนได้รับ ทราบข้อมูลต่างๆไปด้วยกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ